กลับมาติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคกลางนะคะ ตอนนี้พื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาหลายจังหวัดก็ได้รับผลกระทบนะคะ อย่างที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ชาวบ้านเนี่ยเขาเร่งเก็บข้าวของขึ้นที่สูงนะคะ หลังน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็วค่ะ อีกจุดหนึ่งพาไปดูที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปริมาณน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ติดตามจากคุณสุภาวดีเนียมทองรายงานสดมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คุณสุภาวดีคะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาติดตามสถานการณ์น้ำและการช่วยเหลือในพื้นที่ภาคกลางค่ะ บริเวณจุดนี้นะคะอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อย ซึ่งน้ำนะคะได้ท่วมบ้านเรือนประชาชนริมฝั่งมานานกว่า 2 เดือนแล้วค่ะ โดยน้ำได้ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนริมแม่น้ำน้อยหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยามานานกว่า 2 เดือนแล้วขณะนี้เทศบาลเมืองผักไห่นะคะได้มีการทำสะพานเดินให้ประชาชนใช้เดินทางเข้าออก เนื่องจากปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง บางจุดได้มีการนำกระสอบทรายมากั้นทางเดินเพื่อรักษาพื้นที่ โดยคนในชุมชนนะคะอยากให้เจ้าหน้าที่เพิ่มการผันน้ำเข้าทุ่งเพื่อลดผลกระทบในพื้นที่ค่ะ
คือรับน้ำมาจาก เขื่อนเจ้าพระยา มันจะมาทางหัวเวียงมาหัวเวียงแล้วก็มาที่ บ้านใหญ่หมู่5แล้วก็จะลอดไปที่อำเภอผักไห่ ผักไห่ลาดชิดตะลานเหนือตะลานใต้ลอดไปหมด พื้นบ้านที่ น้ำล้นตลิ่งมาเนี่ยประมาณ2 เดือนแล้ว
สำหรับที่จังหวัดชัยนาท เทศบาลตำบลสัพยา จังหวัดชัยนาท ประกาศให้พื้นที่ตำบลสัพยา หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หลังจากที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลมุดคันกั้นน้ำทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็ว โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะ มีการทะลักของน้ำ ขณะนี้ในพื้นที่ได้มีการประสานสั่งการให้มีการนำดินมาถมปิดตลอดแนวในพื้นที่หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 4 และแยกออกจากหมู่ที่ 5 เพื่อไม่ให้น้ำในหมู่บ้านในหมู่ที่ 5 เข้ามาท่วมหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 4 หากว่าปิดกั้นได้แล้วจะทำการสูบน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา และปิดท่อระบายน้ำ ทั้งนี้ชาวบ้านในชุมชนตลาดสัพยาบอกว่าน้ำขึ้นเร็วมาก พอประกาศก็รีบเก็บของแต่ไม่ทัน บางส่วนได้รับความเสียหายและเร่งมือเก็บของไปไว้ในที่ปลอดภัยก่อนค่ะ สำหรับที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะอบจ.สิงห์บุรีร่วมกับกรมชลประทานและภาคเอกชนนะคะนำรถแบ็คโฮเร่งปั้นคันดินริมคลองจังหวัดชัยนาทอยุธยาสองฝั่งช่วงตำบลบ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีจะลดเขตรอยต่อจังหวัดอ่างทองไม่ให้น้ำในคลองไหลลงฝั่งตะวันออกและลดแรงดันของน้ำที่จะไหลมาจากฝั่งเจ้าพระยาจากนั้นจะเริ่มดำเนินการกู้พื้นที่ตำบลบ้านหม้อหลังจากนั้นค่ะเริ่มปักเสาเข็มวางกระสอบทรายปิดจุดที่รั่วริมแม่น้ำขณะนี้นะคะน้ำยังขึ้นไม่หยุดค่ะ และที่ตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองหลังจากระดับน้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในเขตอำเภอเมืองเริ่มมีบ้านเรือนประชาชนเริ่มถูกน้ำท่วมจำนวนหลายพื้นที่จึงทำให้ชาวบ้านและร้านค้าด้านเศรษฐกิจต้องนำกระสอบทรายและอิฐมาก่อกั้นป้องกันน้ำท่วมพื้นที่แหล่งเศรษฐกิจ ย่านการค้าศาลากลางและส่วนราชการต่างๆเนื่องจากที่ผ่านมาช่วงของฤดูน้ำหลากจังหวัดอ่างทองได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำล้นตลิ่งเป็นประจำซึ่งภายในเขตเทศบาลเมืองบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านทั้งสองฝั่งมีเขื่อนพนังกั้นน้ำท่วมทั้งสองฝั่งเจ้าพระยาในตอนนี้ก็ได้มีการทำการตั้งเครื่องสูบน้ำในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองตลอดทั้งวันทั้งคืนเพื่อป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองและแหล่งเศรษฐกิจในพื้นที่หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัยหรือสาธารณภัยนะคะสามารถแจ้งได้ที่หน่วยงานท้องถิ่นหรือสายด่วน 1784 ซึ่งให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง และนี่ก็คือสถานการณ์การรับมือของประชาชนในพื้นที่ที่ร่วมกันนะคะนำกระสอบทรายรวมถึงการปั้นคันดินกั้นน้ำในแม่น้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของตนเองค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณสุภาวดีเนียมทองนะคะจุดที่รายงานอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลบ้านใหญ่อำเภอผักไห่พระนครศรีอยุธยาอย่างที่เมื่อสักครู่ได้ฟังไปชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ครับ
เจอน้ำล้นตลิ่งเข้ามาแล้วก็ท่วมแบบนี้เนี่ย2
อืม
เดือนแล้วนะคะ
2เดือนกว่าแล้วแล้วมันก็
คือ
ขึ้นพีคจน2เมตรอ้อ
ใช่ นะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นคือน้ำก็ยังสูงอยู่
ครับ
แล้วผักไห่เนี่ยเหมือนเป็นอำเภอแรกๆเลยตั้งแต่มีน้ำมีฝนลงมาแล้วเราก็มีการรายงานไปว่าต้องเตรียมรับมือจนถึงวันนี้นะชาวบ้านก็สะท้อนมาแบบนี้นะคะ
ใช่ ครับ อืม ใช่ นะ